เราทุกคน ต่างก็เป็นผู้มีศรัทธา ในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ก็จึงได้มา ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ ผู้ที่มีศรัทธาอ่อนแอ ย่อม ไม่สามารถที่จะมาปฏิบัติธรรม คือฝึกฝน กายวาจาใจของตน ให้ตรงต่อ ธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ <coughs> เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขอให้พากันรู้ตัว ในเบื้องต้นน่ะเรามีศรัทธากันอย่าง แข็งแรงแล้ว ถึงท่ามกลางก็พากันรักษา ศรัทธาอันนี้ไว้อย่าให้มันเสื่อม รักษาไปจนว่าตลอดชีวิตนู่น ศรัทธายังไงอ่ะ ศรัทธาความเชื่อ ในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เชื่อว่าพระองค์เจ้าได้ตรัสรู้ แจ้งซึ่งพระนิพพานจริงๆ พระองค์ละอาสวะกิเลส ให้หมดสิ้นไปจากพระทัยจริงๆ แล้วก็เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรมที่ตนกระทำนั้นๆแม้ตัวของตัวเองก็เหมือนกันนะ ก็เชื่อว่าเมื่อตนทำดีก็ต้องได้ดีแน่ ทำชั่วก็ต้องได้ชั่วแน่ อย่างนี้แหละ <coughs> เชื่อว่าข้อปฏิบัติ ในพระพุทธศาสนานี่นะ เช่นเป็นคฤหัสถ์อย่างนี้ ก็เชื่อมั่นในข้อปฏิบัติคือทานศีลภาวนา นี่เมื่อผู้ใดลงมือปฏิบัติตาม ให้สัมพันธ์กันไปทั้งสามประการนี้แล้ว ก็ผู้นั้นก็จะได้บุญมากจริงๆและสามารถขจัดบาปอกุศล ออกจากกายวาจาใจได้จริงๆแต่ต้องทำจริง ทำเล่นไม่ได้ เรื่องมันนะ ถ้าเป็นนักบวช ก็เชื่อว่า ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เมื่อเราลงมือปฏิบัติ โดยความไม่ประมาท บำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในตนล่ะ ก็จะเป็นหนทางดับทุกข์ ทางจิตใจได้จริงๆนี่เรา ถ้าหากว่า ผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนานะ ก็ต้องเชื่ออย่างนี้แหละ ถ้าหากว่าเราไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้า ไม่ได้ตรัสรู้จริงอย่างนี้แล้ว มันก็จะไม่ ทำตามคำสอนของพระองค์ได้เลย เพราะที่เรามี ความแน่ใจในการปฏิบัติตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าก็เพราะ เราเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ ได้ตรัสรู้จริงๆ แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ด้วยข้อปฏิบัติเหล่านี้แหละ เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์จึงมาทบทวนดู ว่า อันที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั่นนะ ก็เพราะพระองค์เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ นี่เป็นฉากแรกเลยประเดียว แล้วก็ทรงบำเพ็ญสมาธิให้เกิดขึ้น แล้วก็เจริญปัญญาวิปัสสนา ต่อ ดังที่ในคืนที่พระองค์เจ้า ได้ตรัสรู้นั่นแหละ ทีแรกพระองค์ก็เจริญสมถะเลยทำใจให้สงบก่อน อย่างนี้แหละ โดยเจริญอานาปานสติ ตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ส่งใจให้ไปทางอื่น ใจมันก็เลยสงบลงสงบลงโดยลำดับแหละ เพราะว่ามันไม่ได้คิดไปทางอื่นนี่ มันดูอยู่แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นนะ เพราะว่าลมหายใจเข้าไปมันก็ไปถึงจิตนู่นนะ นั่นไงหายใจออกมา จิตก็รู้อย่างนี้นะ มันรู้อยู่ทุกระยะไปเลยถ้าหากว่าเรามีสติ ควบคุมจิตนั่นนะไว้ให้แน่วแน่แล้วนะ เพราะฉะนั้น จิตนี่มันเมื่อมันไม่ได้คิดไปทางอื่นแล้วมันก็จึงค่อยสงบลงโดยลำดับนั่นแหละ ที่ท่านเรียกว่า ได้บรรลุปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌาน จตุตถฌาน ไปโดยลำดับนี่ อันนี้หมายถึง พระพุทธเจ้าอันนี้นะ พระองค์ได้บรรลุฌานนั้นแล้วอาศัยฌานนี่แหละเป็นบาทของ วิปัสสนาบัดนี้ เมื่อพระองค์เจริญวิปัสสนาไป ก็ได้ตรัสรู้ในญาณที่หนึ่ง คือระลึกชาติหนหลังได้ ว่าพระองค์นับตั้งแต่นี้ถอยหลังคืนไปนะพระองค์เกิดที่ไหนบ้างเป็นยังไงบ้าง เป็นสุขเป็นทุกข์อย่างไร ดีชั่วอย่างไร มีผิวพรรณวรรณะอย่างไรอายุยืนอายุสั้นเท่าใด มื้อนี้ทรงรู้แจ้งไปหมดเลยนั่นแหละ เมื่อสิ้นสงสัยในความเกิดของพระองค์แล้ว ก็ทรงหยุดพัก พอสมควรแล้วก็ ทรงเจริญวิปัสสนาต่อ พิจารณาธาตุขันธ์ ของพระองค์แล้วก็ทรงอธิษฐานถึง ธาตุขันธ์ของสัตว์อื่น ก็ทรงตรัสรู้ญาณที่สอง เรียกว่ารู้จักจุติ รู้จัก ความเกิดความตายความสุขความทุกข์ ของสัตว์ทั้งหลายได้โดยแจ่มแจ้งไม่ขัดข้องเลย เราสัตว์ทั้งหลายนั้นสรุปแล้วเรียกว่ามีกรรมเป็นของตนนี่ทรงรู้แจ้งอย่างนี้ สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอย่างไรไว้ ก็ต้องได้รับผลของกรรมอันนั้น ก็เพราะเหตุนั้นแหละเมื่อพระองค์เจ้าตรัสรู้แล้ว พระองค์จึงสอนให้คนละ พิธีนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกนั่นนะ ละการบวงสรวงบูชายัญ ต่างๆนานานะเพราะว่ามันไม่ใช่ พิธีกรรมอย่างนั้น ไม่ได้ทำให้คนเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ไม่ได้ทำให้คนเราเป็นสุขมันทำไม มันจะทำให้คนเราเป็นทุกข์ ทำให้ผู้ที่กระทำนั่นแหละเป็นทุกข์ ก็เช่นอย่างว่าไปฆ่าสัตว์บูชายัญอย่างนี้นะ มันก็เป็นบาปแล้วบาปมันก็นำไปสู่ทุกข์ไปเสวยทุกข์เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระองค์เจ้าจึงทรงสอนให้ละ ไม่ให้ ถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกมาเป็นที่พึ่ง ให้ถือเอาบุญ กุศลที่ตนกระทำบำเพ็ญมานี่เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งเป็นที่กำจัดทุกข์ทางจิตใจ เมื่อผู้ใด ได้รับความวิบัติขัดข้องอะไรขึ้นมา อันจะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ใจกลุ้มใจ อย่างนี้ก็ ทรงสอนให้นึกถึงบุญกุศลที่ตนทำมา นี่นึกถึงความดีต่างๆเมื่อ บุญกุศลความดีที่ตนทำมานั้นมาปรากฏขึ้นในจิตใจแล้ว ใจที่มันเคยกลุ้ม เดือดร้อน เพราะความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างมาเมื่อนั้นมันก็คลายออกไป เพราะมันได้ที่พึ่งแล้วนี่ นั่นเนี่ย อันที่พึ่งภายนอกนั่นก็อย่างว่านั่นเงินทองเข้าของลาภยศสรรเสริญนั่นมันไม่แน่นอนเลย มันให้เกิดความยินดีไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วมันก็เสื่อมไป ส่วนว่าบุญกุศลคุณพระรัตนตรัยนี่ มันเมื่อใจของเรายังเลื่อมใสอยู่ตราบใด ยังสำรวมใจให้มั่นอยู่ในบุญในคุณนี้อยู่ตราบใด บุญคุณนี้ก็ไม่ได้เสื่อมจากจิตใจของผู้นั้น บุญคุณนี้ก็ย่อมชโลมจิตใจของผู้นั้นให้เบิกบานผ่องใส ให้คลายทุกข์คลายร้อนออกไป เพราะว่าบุญมันมีจริงนี่ เพราะผู้นั้นได้ทำความดี ให้เกิดมีแก่ตนจริงๆนี่ ไม่ใช่ว่าไม่มีเว้นเสียแต่ผู้นั้นไม่ได้ทำความดีอะไรอ่ะ นั่นแหละมันถึงแม้จะระลึกถึงบุญบุญก็เกิดไม่ได้ เนื่องจากว่าตนไม่ได้ทำไว้ มันจะเกิดได้ยังไงเล่านั่นแหละ ก็เพราะพระองค์ตรัสรู้แจ้งแทงตลอดอย่างนี้แล จึงได้ทรงสั่งสอนให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ที่ตนกระทำมาอย่าไปเชื่อสิ่งอื่น ครั้นเมื่อพระองค์สิ้นสงสัยในความเกิด ความตายความสุขของความทุกข์ของสัตว์ทั้งหลายแล้ว ก็ทรงพักจิตไปชั่วระยะหนึ่ง แล้วต่อจากนั้นก็ทรงเจริญวิปัสสนาต่อ คราวนี้พระองค์เจ้า ทรง ค้นคว้า ในชีวิตของพระองค์แล้วบัดนี้นะ ชีวิตนี่มันเป็นมาแล้วก็ เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะมันมีเหตุปัจจัยอะไร นี่ก็ทรงค้นนะ เมื่อเพ่งพินิจพิจารณาอยู่ ก็ย่อมรู้ชัดว่าเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย ให้บังเกิดสังขาร คือว่า ทำให้จิตนั้นมันคิดขึ้นมาทั้งเป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้างไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปบ้าง อันที่ความคิดมันไม่ยืนตัวอยู่ได้นี่เพราะความไม่รู้ เป็นปัจจัย ทำให้จิตใจคนเรานั้น พลิกแพลงไปมา โย จะเป็นบุญตลอดไปก็ไม่ได้จะเป็นบาปตลอดไปก็ไม่ได้ พลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนั้น ท่านเราเลยเรียกชื่อว่าสังขารอย่างนี้นะ สังขารนี่แปลว่า สิ่งที่มาปรุงแต่งจิตใจนี่ให้คิดดีบ้างคิดชั่วบ้าง คิดไม่ดีไม่ชั่วบ้างนี่นะ เรียกว่า สังขาร ที่เป็นดังนี้ก็เพราะมันมีอวิชชา ความไม่รู้เป็นปัจจัย ก็หมายเอาจิตดวงเดียวนี่แหละมันไม่รู้แต่เบื้องต้นนั่นน่ะมานะ มันไม่มีความรู้ความฉลาด เหตุนั้นมันถึงคิดทั้งดีทั้งชั่ว นี่ปัจจัยแห่งชีวิตให้พึงเข้าใจ ไอ้เริ่มต้นแหละนี่นะ มานี่สังขารนี่เมื่อจิตคิดขึ้นมาแล้ว ก็เป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณ ทำให้เกิดความรู้ขึ้นมา นั่นแหละ เมื่อมันคิดถึงบาปมันก็รู้เรื่องบาปขึ้นมา มันคิดถึงบุญก็รู้เรื่องบุญขึ้นมา อย่างนี้แหละ ก็อาศัยวิญญาณนี่แหละเป็นผู้รับรู้ความคิดอันนั้นน่ะ บัดนี้วิญญาณเป็นปัจจัยมันเกิดนามรูป แน่นอนล่ะถ้าไม่มีวิญญาณนี้ มันก็จะมีแต่รูปอย่างเดียว นามจะไม่มี เป็นอย่างนั้น เพราะมีวิญญาณนี่แหละถึงได้มีนามรูปขึ้นมา <coughs> ทีนี้นามรูปนั่นเป็นปัจจัยบังเกิดอายตนะ นั่นแหละเมื่อมีนามมีรูปนี้ขึ้นมาแล้ว ก็มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย มีหัวใจ นี่ มันก็มีอายตนะภายในขึ้นมาอย่างนี้แหละ แล้วเมื่อมีอายตนะภายในแล้วมันก็มีอายตนะภายนอก คือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ธรรมารมณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นคู่กันนะ เช่นรูปก็เป็นคู่กับตาเป็นต้นอย่างว่านั่นแหละ <coughs> ทีนี้อายตนะ นี่ก็ย่อมเป็นปัจจัยบังเกิดผัสสะ อายตนะภายในภายนอกนี่นะ มันกระทบกันเข้าเกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้ รวมทำสามอย่างนี้ด้วยกันเข้าไปก็เรียกว่าผัสสะ คือความถูกต้อง เป็นอย่างนั้น มานี่ผัสสะเนี่ย เมื่อมันมาถูกต้องแล้ว ถ้าหากว่าเรื่องดีมาสัมผัสกับจิตนี้ จิตก็เกิดความยินดีพอใจขึ้นมา ก็เรียกว่าสุขเวทนา นั่นแหละผัสสะนั่นเป็นปัจจัยบังเกิดเวทนา ถ้าหากว่าจิตนี้ได้รับอารมณ์ที่ ไม่ดี จิตใจก็เดือดร้อน ขึ้นมา อย่างนี้จิตก็ได้เสวยอารมณ์อัน ไม่พอใจ ท่านก็เรียกว่าทุกขเวทนา เมื่ออารมณ์มาสัมผัสกับใจนี้ไม่ดีไม่ชั่ว ก็เป็นอุเบกขาเวทนา นี่แหละผัสสะเป็นปัจจัยบังเกิดเวทนา บัดนี้เวทนาเป็นปัจจัยบังเกิดตัณหา ก็เมื่อใจได้สัมผัสกับอารมณ์ที่น่ายินดีพอใจ เช่นนี้มันก็เกิดความอยากได้ขึ้นมา ในสิ่งที่มันพอใจนั้น มันก็ดำริตริตองอยากได้ขึ้นอย่างรุนแรง ขึ้นมา เกิดความรักความอะไรขึ้นมาอย่างนี้ท่านจึงเรียกว่า เวทนาเป็นปัจจัยบังเกิดตัณหานั่นน่ะ บัดนี้ตัณหาเป็นปัจจัยบังเกิดอุปาทาน เมื่อความอยากมีในใจแล้ว หากว่าไม่สามารถจะละความอยากอันนั้นได้ มันก็ยึดถือเอาเรื่องที่มันอยากนั่นแหละ ไว้ในใจเลย มันอยากได้สิ่งใดมันก็ยึดถือเอาไว้วิตกวิจารทำอย่างไรหนอจึงจะได้สิ่งนั้นมาเป็นสมบัติของตน อะไรหมดนี้นะนั่นแหละ เมื่อมันมีความยึดถืออย่างนั้นมันก็ต้องวางแผนเนี่ย แสวงหาสิ่งที่ต้องการนั่นนะ การแสวงหานั่นเมื่อแสวงหาโดย ทางชอบไม่ได้แล้ว ก็แสวงหาเอาโดยทางที่ไม่ชอบด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกฎหมายอ่ะ <coughs> ก็เลยกลายเป็น กรรมดีกรรมชั่วไปแบบนี้นะนั่นแหละ ก็เพราะความยึดมั่นถือมั่นในใจนั่นแหละ มันเป็นเหตุให้ได้สร้างกรรมดีกรรมชั่ว ขึ้นในจิตใจ ของตนน่ะ เป็นอย่างนั้น บัดนี้เพราะท่านกล่าวไว้ว่าอุปทานนั้นเป็นปัจจัยบังเกิดภพนี่ ก็หมายถึง กรรมภพนั่นเองแหละ อุปทานเมื่อมันมีแล้วเป็นเหตุให้ทำกรรมดีกรรมชั่วดังกล่าวมานั่นแหละ บัดนี้ กรรมดีกรรมชั่วมันก็นำจิตวิญญาณซึ่งละออกจากร่างอันนี้ไปแล้วนะ ไปก่อภพก่อชาติให้เกิดใหม่อีกไปก่อภพหมายความว่างั้นแหละ ถ้าหากว่าใจมันยึดกรรมชั่ว ไว้มากอย่างนี้นะกรรมชั่วมันก็นำจิตวิญญาณนี่ไป เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้น ถ้าหากว่าใจนี่มันยึดกุศลกรรมดีใส่ตนไว้เวลาจวนจะตาย ระลึกถึงบุญกุศลความดีได้ มากกว่าความชั่วอย่างนี้ นั่นแหละบุญกุศลนี่ก็ เป็นยานพาหนะรองรับอุดมจิตนี้ ไปเกิดในที่มีความสุขความเจริญ ที่ท่านเรียกว่าสวรรค์น่ะ นั่นแหละ นี่ท่านจึงเรียกว่าอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันเป็นปัจจัยบังเกิดภพ บัดนี้เมื่อไปเกิดเป็นเทวดาหรือว่าไปเป็นสัตว์นรกไปเสวยผลวิบากกรรม ที่ตนกระทำนั้น ไปเมื่อ หมดบุญกุศลหรือหมดวิบากกรรม เหล่านั้นลงไปแล้วบัดนี้ก็ เคลื่อนจากภพนั้น แล้วก็ไปเกิด เคลื่อนจากภพนั้นแล้วก็มาเกิดในโลกนี้แหละ ก็เลยเรียกว่าภพเป็นปัจจัยบังเกิดชาตินี่ นั่นแหละเรียกว่าเกิดชาติ อย่างว่า คนไทยมาเกิดอยู่ในผืนแผ่นดินนี้ เราก็สมมุติกันว่าชาติไทยอย่างนี้นะ นั่นแหละมันก็มาจากภพนั่นแหละ ถ้าไม่มาจากนรกก็มาจากสวรรค์ หรือไม่เช่นนั้นก็ มาจากมนุษย์นี่แหละตายจากมนุษย์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์เลยก็มี เป็นอย่างนั้น มีฉะนั้นก็มาจากกำเนิดเปรตกำเนิดอสุรกายกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน แล้วมาเกิดเป็นคนอย่างนี้มันแล้วตั้งแต่เหตุปัจจัยของมันน่ะ มานี่เมื่อ มาเกิดเป็นชาติขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ชาติก็เป็นปัจจัยมันเกิดชราพยาธิมรณะ โสกะปริเทวทุกโทมนัสอุปายาส นี่ เป็นอันว่ากองทุกข์ทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้นมีขึ้น ด้วยอาการอย่างนี้ท่านว่า เป็นอย่างนี้แหละคนเราที่เกิดมาในโลกนี้นะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แจ้งปัจจัยแห่งชีวิตอ่ะ มันสัมพันธ์กันอย่างนี้แหละ มันถ่ายทอดซึ่งกันและกันไปโดยลำดับ จนว่าถึงมาเกิดเป็นชาติขึ้นมาอีกแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายอย่างในชาติปัจจุบันนี้แหละ <coughs> เป็นอย่างนี้ให้พากันพิจารณาดู ปัจจัยแห่งชีวิตดังกล่าวมานี้นะ และวันนี้เมื่อเราจะถือเอาเป็นแนวทางปฏิบัตินะ ก็ เราก็มาจับเอาว่าอวิชชาเลยวันนี้นะ พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลม ไปโดยลำดับดังที่อธิบาย มาเมื่อกี้นี่แหละ บัดนี้ก็ทรงพิจารณาโดยปฏิโลม พิจารณาถอยกลับมาโดยลำดับ เพราะชาตินั่นแหละ เป็นเหตุมันถึงได้มีภพ นั่น เพราะมีชาติมันจึงได้มีภพอย่างนี้แหละเพราะมีภพมันจึงได้มีอุปาทาน ถอยหลังคืนมาโดยลำดับจนมาถึงอวิชชา ก็จึงมารู้แจ้งว่าเพราะอวิชชานี่แหละเป็นปัจจัย ทำให้เกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้ ได้เสวยสุขเสวยทุกข์ต่างๆนานา หมู่นี้ เมื่อทรงพิจารณาเห็นว่าอวิชชาความไม่รู้เป็นปัจจัยแล้ววันนี้ก็ ทรงเพ่งพิจารณา ความรู้สิแบบนี้นะ เมื่อความรู้เกิดขึ้นแล้วอวิชชาความไม่รู้มันก็ดับไป ทีแรกก็ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุให้ทุกข์เกิด ไม่รู้จักความดับทุกข์ไม่รู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อันนี้เรียกว่าไม่รู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ บัดนี้เมื่อพระองค์ มากำหนดรู้ ความเกิดแก่เจ็บตายว่าเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงแล้วก็ ทรงรู้เท่าความทุกข์เหล่านั้นตามเป็นจริง นี่เรียกว่า ไอ้ความไม่รู้จักทุกข์นั่นมันดับไป ความรู้จักทุกข์มันเกิดขึ้นมาแทนอย่างนี้แหละ แล้วก็ทรงสาวหาเหตุแห่งทุกข์นั้น ทุกข์นี่มันมาจากเหตุอะไรเป็นเหตุ ก็ทรงรู้แจ้งว่าตัณหานั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ตัณหานี่จึงเป็นสิ่งที่ควรละ เพราะถ้าไม่ละมันก็จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยู่อย่างนี้ล้ำไป มันก็เริ่มต้นตั้งแต่ละตัณหาความอยาก ไปทำทุจริตด้วยกายวาจาใจต่างๆนั้นนะมีฆ่าสัตว์เป็นต้นนะ ความอยากประเภทนั้นน่ะมันพาให้คนเราไปสู่ ทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น ควรละตัณหาประเภทนั้นก่อนอื่นทั้งหมดเลย แต่สำหรับพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ละมาแล้วอันนั้นนะ แล้วเวลาพระองค์เจ้าตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ทรง สอนให้พุทธบริษัทละตัณหา อันมันจะบันดาลให้ไปทำบาปมีฆ่าสัตว์เป็นต้นนั่นแหละก่อนอื่นทั้งหมดเลยอ่ะ เพราะว่า <coughs> เมื่อบุคคลไม่ละตัณหาประเภทนั้นน่ะ จะไปละตัณหาที่ละเอียดไปกว่านั้นไม่ได้ มันละไม่ได้หรอก มันจะละได้ยังไงมันไปเสวยทุกข์ทนทรมานอยู่ในนรกในเปรต ในอสุรกายในสัตว์เดรัจฉานนู่น เพราะว่าตน รู้อำนาจแก่ตัณหาความอยาก แล้วไปทำบาปเหล่านั้นนะ เป็นอย่างนั้น ก็ทรงรู้แจ้ง ว่าตัณหาความทะเยอทะยานอยาก เกิดในภพน้อยภพใหญ่ ทั้งหลายเหล่านี้นะเป็นสิ่งควรละถ้าไม่ละ มันก็จะเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ไม่รู้แล้วรู้รอด พระองค์ก็กำหนดละตัณหานั้นไป ด้วยอำนาจแห่งพระอริยมรรคนั่นแหละ เมื่อละตัณหาตัณหาดับลงไปแล้ว ก็ทรงรู้แจ้งว่า ทุกข์ดับไปแล้วนี่ นั่นแหละ ตัณหาดับที่ไหนทุกข์ก็ดับอยู่ในที่นั้นแหละ ตัณหาเกิดขึ้นที่ไหนทุกข์ก็เกิดขึ้นที่นั้น ตัณหาดับลงที่ไหนทุกข์ก็ดับลงที่นั้น ก็ทรงรู้แจ้งว่า ถ้าหากว่าพูดอย่างภาษาเรา ตรงไปตรงมาแล้ว ก็ความอยากของจิตนั่นแหละมันดับลงนะนั่นนะ เมื่อจิตไม่อยากจิตไม่หิวอะไรต่ออะไรแล้วอย่างนี้นะ จิตนี้ก็ไม่มีทุกข์แล้วไม่เป็นทุกข์แล้ว นั่น ก็รู้แล้วอ๋อที่ดับทุกข์มันดับตรงนี้ ดับตรงที่ความอยากของจิตนี้ เมื่อจิตนี้ไม่อยากไม่หิวอะไรแล้วทุกข์ทั้งหลายก็ย่อมดับไปนี่ ก็ทรงรู้แจ้งว่าที่ดับทุกข์ท่านให้ ชื่อเป็นบาลีว่านิโรธ นิโรธถ้าแปลเป็นภาษาไทยเราก็เรียกว่าความดับทุกข์นี่ ดับตรงไหนอ่ะดับที่ใจ เมื่อใจหายอยากหายหิวแล้วทุกข์ทางใจก็ดับไป เมื่อไม่มีเหตุปัจจัยอะไรจะตกแต่งให้เกิดในภพในชาติต่อไปแล้ว ก็บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน แล้วก็ทรงรู้แจ้งว่าการที่บุคคลจะมาดับตัณหาได้ นี่มันก็ต้องมีข้อวัดปฏิบัติ จึงทรงรู้แจ้งว่ามรรคอันมีองค์8ประการนั่นแหละ เมื่อบุคคลมาดำเนินตามมรรคอันมีองค์8ประการนั้นแล้ว ก็สามารถที่จะมาดับตัณหานี้ได้เลย เมื่อตัณหาดับไปแล้วทุกข์ก็ดับไปหมด เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เราจะถือเอา เป็นแนวทางปฏิบัติจากธรรมบรรยายนี้ เราก็มาพากันศึกษาและปฏิบัติตามมรรคอันมีองค์8ประการนี้แหละ เมื่อย่นให้สั้นลงไปแล้วก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญานี้ ศีลก็คือความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ สำรวมระวังกายวาจา ไม่ให้ล่วงพุทธบัญญัติที่ตนได้สมาทานมาแล้ว อย่างหนึ่ง แล้วก็สำรวมอินทรีย์6คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดียินร้าย ในเวลาเห็นรูปด้วยในตาเป็นต้น นี่เรียกว่าสำรวมอินทรีย์ ถ้าไม่สำรวมอินทรีย์ศีลก็เศร้าหมอง เพราะว่าเมื่อใจเศร้าหมองแล้วศีลก็เศร้าหมองแหละ เนื่องจากว่าปล่อยให้ยินดียินร้ายไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วอย่างนี้จิตใจย่อมเศร้าหมองแน่นอน เมื่อจิตเศร้าหมองแล้วศีลก็เศร้าหมองมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ เพราะฉะนั้นการสำรวมในศีลและอินทรีย์เนี่ย มันถึงไปด้วยกันเลยอ่ะทิ้งกันไม่ได้ เป็นอย่างนั้น เมื่อจิตไม่ยินดียินร้ายอะไรแล้วมาเพ่งเจริญพระกรรมฐานนะ มันก็เห็นแจ้งได้ชัดเจนเลยพระกรรมฐานนะนั่นแหละ พระกรรมฐานทั้งหลายส่วนมากพระองค์เจ้าก็ทรงแสดงออกไปจากอัตภาพร่างกายนี้เองนะไม่ใช่อื่นไกลอะไร แล้วกับคุณธรรมบางอย่างเช่นพรหมวิหารสี่ อย่างนี้แหละ ก็ให้เจริญให้เกิดให้มีขึ้น จนว่าใจสงบลง เมื่อเราเจริญ เมตตาอย่างนี้นะเพ่งเมตตาไปมา ใจมันอ่อนมันน้อมลง มันไม่คิดอิจฉาเบียดเบียนบุคคลใดและสัตว์จำพวกใดอย่างนี้ ใจมันอ่อนมันโยนมันน้อมลงไปอย่างนั้นมันก็สงบลงได้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมตตาท่านจึงว่าเป็น สมถกรรมฐานอันหนึ่ง ที่ควรบำเพ็ญให้เกิดให้มี บุคคลผู้ รักสวยรักงาม ใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยเพราะความรักเป็นเหตุ มันก็ควรจะเพ่งอสุภกรรมฐาน นั่นแหละเป็นอารมณ์ให้มาก นี่คนที่รู้อำนาจแก่ราคะตัณหานี่ส่วนมากมันไม่ได้เจริญอสุภกรรมฐานเลย มันไม่ได้ทำอสุภนิมิตให้เกิดขึ้นในจิตใจ นี่เป็นอย่างนั้น การเจริญอสุภะหมายความว่าเพ่งเอาจนมันเกิดเป็นนิมิตขึ้นมานั่นนะ เห็นร่างกายนี้สมมุติว่าจิตวิญญาณละออกไปแล้วนะ เอาทอดทิ้งไว้บนพื้นแผ่นดินนั่นนะ นานวันไปมันก็เกิดเน่าเปื่อยผุพังไป ส่งกลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่วอย่างนี้นะ เพ่งดูแล้วก็เห็นภาพอันนั้นเป็นไปอย่างนั้นจริงอย่างนี้ นี่ท่านเรียกว่าอสุภนิมิตนะ ผู้ราคะจริตต้องหมั่นเพ่งอสุภนิมิตนี่บ่อยๆนี่ไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะไปไม่รอด การ ปฏิบัติธรรมนี่นะ จะถึงซึ่งความเสื่อมหมายความว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันเข้าใจ เหตุปัจจัยแห่งชีวิต เนี่ยศึกษาเรื่องอวิชชาความไม่รู้เนี่ยให้มันมากๆทีเดียวแหละ พยายามอบรมความรู้นี่ให้เกิดมีขึ้น ในจิตใจของตนนะ นั่นแหละเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานี่แหละ ตัณหานี่นะว่าเป็นรากเหง้าของ กิเลสตัณ น้อยใหญ่ทั้งหลายอ่ะ ถ้าระงับตัณหานี่ลงได้แล้วกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายก็ระงับดับไปหมด เมื่อกิเลสดับไปทุกข์ทั้งหลายก็ดับไป ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้